อะไรหลายๆอย่างก่อนวันที่เป็นข่าว
ถามพี่หนิงพี่หนิงตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหม
ก็รู้สึกตกใจอ่ะ
และถามเราเป็นเพื่อนเขา รับทราบว่ามีอะไร
จริงๆถ้าทางฝั่งบ้านของทางฝั่งหนิงอ่ะไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องพวกนี้เพราะว่า เวลาเราเจอกันเราก็จะเจอกัน เราจะนัดกันทุกวันเกิด ของคนใดคนหนึ่งแล้วเวลาเจอก็คือเจอรวมๆกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะมันก็เป็นการเฮฮากันกลุ่มใหญ่ๆไม่ได้แบบมานั่งคุยเจาะลึกแต่ว่า เรื่องส่วนตัวของ ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนพี่หนิงบอกว่าเรื่องราวแบบนี้มันเคยมีแบบรู้เรื่องราวมา2 ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิง
หมายถึงยังไงนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคนนี้อะไรเงี้ยเหมือนรู้เรื่องราวมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพิ่งมาแบบเป็นข่าวตอนช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่หนิงก็ทราบ
คือถ้าจะปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องราวอะไรของเพื่อนเลยคือก็มีรู้แต่มันเหมือนมันเป็นรู้แบบรู้ผิวๆว่าหนิงไม่ได้รู้ลงไปแบบใน
เป็นผิว
detail คือ
อืม
แล้วเป็นคนหนึ่งที่เวลาถ้าสมมติว่าเพื่อน ทุกคนอ่ะเวลามาเล่าหรือมาพูดอะไรให้ฟังถ้าเขาไม่ได้เจาะ detail อะค่ะ
อืม
หนิงก็จะไม่ ถามต่อเพราะหนิงเชื่อว่าถ้าใครอยากจะเล่าเขาก็จะเล่าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้บางเรื่องแค่ผิวๆแต่ก็ไม่ได้แบบและยิ่งถ้าแบบใช้ว่า2 ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ทุกคนก็รู้ดีหนิงเคยให้สัมภาษณ์ไปทีแล้วว่าตัวหนิงเองหนิงก็ หนักหน่วงกับชีวิตหนิงเอาตัวเองแทบจะไม่รอดเหมือนกันนะหนิงก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องว่าใครแบบเพื่อนจะมีเรื่องอะไรยังไงเพราะตัวเอง
อืม ทำอะไร
ก็หนักพอสมควรเหมือนกันนะ
อืม สำหรับตัวเราเราช็อกไหมฮะแบบว่าพอทราบข่าวที่แบบเป็น detail ขนาดนี้
หนิงว่าก็คงเป็นอาการเหมือนเพื่อนๆทุกคนแหละค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากนี้เราเป็นสิ่งที่คุยไหมล่าสุด
ก็ได้คุยกันครั้งสุดท้ายก็วันที่อยู่ที่บ้านหนิงอะค่ะก็ได้คุยกันวันนั้นที่บ้านซึ่งพอเป็นข่าวขึ้นมาเราก็ไม่ได้ก็ทุกอย่างก็จะรู้ตามที่สื่อลงที่ก็ตามสื่อทุกเพจที่ลงเราก็นั่งดูตามเพจที่ลงก็รู้พร้อมๆกันนะ
เป็นข่าว
อย่างตัวพี่หนิงเองอย่างแบบผู้เสียหายท่านอื่นๆที่แบบเหมือนมีกระแสว่าเป็นผู้ปกครองโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะเรามีแบบ รู้จักหรือพูดคุยในเรื่อง detail นี้ไหมคะ
คืออย่างนี้ได้ไหมคะหนิงขออนุญาตว่าถ้าสมมติว่า เป็นเรื่องของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหนิงขออนุญาตว่าหนิงขอไม่พูดถึงดีกว่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าหนิงจะปกป้องใครหรือไม่ปกป้องใครหนิงเข้าใจว่า โดยเฉพาะผู้เสียหายเข้าใจมากว่าเขารู้สึกยังไง ก็ยอมรับว่ามีโอกาสได้คุยแต่มันเป็นเรื่องของเขาเองแล้วซึ่งถ้าตัวผู้เสียหายเองไม่ได้สะดวกที่จะพูดเราให้หนิงออกมาพูดแทนมันไม่ใช่เรื่องของหนิงอะค่ะ
แล้วก็กังวลเรื่อ
คือถ้าในส่วนของนี้เองเนี่ยถ้าจะรู้สึกว่าเป็นห่วงในเรื่องอะไรเราก็แยกเรื่องเป็นเรื่องๆนะคะหนิงก็ห่วงในเรื่องของหลานมากกว่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เล่นกับลูกเรา มาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยไปเต้นไปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยหนิงก็รู้ในเรื่องของหลานมากกว่าก็ขอให้แบบ เอาว่าขอให้หนิงเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้หลานแล้วกันในส่วนเรื่องของนานาเองเนี่ยเขาจะยังไงก็ ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของนานาค่ะ
เขาเคยยืม
อะไรนะคะ
เขาเคยยืมไหม
สำหรับตัวหนิงเองก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนั้น
คือพี่อยู่ในภาพมันนั้นยังไงเพราะหลายคนก็รู้สึกว่าภาพเขาโดน ตำรวจ เราเป็นเพื่อนทุกคนก็จะรู้เรื่องตำรวจ
คือ มันก็รู้สึกแบบใจหายไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยคนรู้จักกันมาแบบ จะ20 ปีอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่พอเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะพยายามกลับมามองในหลายๆมุมว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ มันเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เราดูชีวิตคนอื่นแล้วก็ เอาไว้เป็นบทเรียนว่า สอนลูกสอนหลานว่าโอเคเราต้องใช้ชีวิตยังไงไม่ให้ชีวิตมันแบบเกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถามว่าก็ขอให้เรื่องมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทั้งตัวผู้เสียหายเองแล้วก็ขอให้มันมีทางออกที่ดีอะค่ะทั้งสองทาง
โอเคครับ นะอยู่พี่หนิง